สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับเมื่อวานเนี่ยลงคลิป ฟาร์มแจ9 wave ใช่ไหมแล้วกดทุกอย่างไปนะครับ รอบนี้นะ อาจจะจริงแอดอัดต่อ มาจากเมื่อวานเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยดูเวลา ตีหนึ่งครึ่ง นะครับ อัดต่อมาจากเมื่อวานเลย Superior ของเก่ายังอยู่ นะครับ แต่รอบนี้ลง6 wave นะครับดูว่า6 wave เนี่ยมันจะต้อง ใช้ เขาว่าอย่างไงเดี๋ยวล่ะ ใช้กี่รอบนะครับถึงจะเริ่มกำไรนะครับเดี๋ยวแอดจะลองฟาร์มก่อน10รอบนะครับแค่เราฟาร์มก่อน10รอบเนี่ยเราจะพอกะเกณฑ์ได้แล้วว่ากี่รอบถึงจะกำไรนะครับ แต่9 wave เนี่ย10รอบมันก็ยังไม่กำไรใช่ไหม6 wave 10รอบ คิดว่ายังไม่น่าจะกำไรแต่ขาดเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับแจเขียว6 wave โอเคครับ ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะ จริงตอนแรกกะจะฟาร์ม 10 รอบใช่ไหม ไปมาลงครบเลยครับ 20 รอบ เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว 6 wave มันเร็วอยู่แล้ว แอดลงรอบหนึ่ง10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาปุ๊บก็วนต่อได้เลย เพราะว่าไปเก็บเกรดเอา 2 wave แรกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยฟาร์มยาวๆเลยนะครับ ก็ลงครบมา 20 รอบนะ นี่คือ 20 รอบนะครับ อันนี้คือจะเป็นกำไรสุทธิแน่นอนเลย นะ ว่าจะได้กำไรหรือเปล่าเนาะ มันกี่กองเนี่ย 6 กอง 6 7 8 9 10 10 กองกับ 44 เม็ดนะครับ 10 กองกับ 44 เม็ด เอ้ย 10 กองเหรอวะ จะกำไรหรือเปล่า <laughs> นะ มันจะกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บางทีเนี่ย คนอื่นมาฟาร์มเนี่ยอาจจะได้มากกว่าเอสนะ เพราะว่าบางทีคือแบบ หินมัน drop ไม่เท่ากันเนาะ ถึงเราจะกดถั่วเท่ากันนะครับ เนี่ย131 เม็ดประมาณนั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวแอดครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับมาเรียบร้อยแล้ว130 กว่าเม็ดนะครับไปขายกัน ปั๊บ100 เม็ดแรกนะครับ 130M นะ อันต่อไปก็คือ 40M เหรอ 40M นี่มันได้ 170M นะครับ 170M เนี่ย อันนี้ถ้าเรานับต้นทุนใหม่เลยนะครับถ้าเรานับต้นทุนใหม่เลยเนี่ย ต้นทุนเนี่ยมันจะมีถั่วSuperior 150M นะครับถั่ว Plus อีก 25M นะครับบวกใบดันอีก 50M ขาดทุนนะเนี่ย นะ ขาดทุนนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันสรุปได้เลยว่า ต่อให้แบบว่าคุณจะ drop ดีกว่าแอดสมมติว่าคุณ drop สมมติว่าคุณจะ drop ดีกว่าแอดอะ คุณจะต้องแบบ drop มากกว่านี้หลายกองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย6 wave กับราคาหินณตอนนี้เนี่ย นี่ขนาดเป็นของเซิร์ฟทีนะครับที่มันเนี่ยดูนะเม็ดหนึ่งเกือบ 1.5 มันยังขายออกนะครับเนี่ย มันไม่คุ้มนะครับที่คุณจะกดทั้ง Superior ทั้ง Plus นะครับไม่คุ้มที่จะกดนะถ้าลงได้แค่6 wave ซึ่งถ้าลง9 wave ได้ จะกดก็ได้ครับแต่คุณต้องฟาร์ม20รอบนะคุณต้องฟาร์ม20รอบนะครับ คุณ เจอ เห็นอะไรแปลกๆไหมใช่ แม่ง เจอกลางคลิป <laughs> โปรนะครับนะไอเนี่ยไอพวกนี้ก็ไม่หมดสักทีเนาะ ไม่รู้เจมเขาจะยังไงนะครับแอดก็ตอบไม่ได้นะเนี่ยกลางคลิปกันได้เห็นเลยนะ แต่อันนี้ขอพูดเรื่องโปรหน่อยแล้วกันเนาะก็อย่างว่าแหละด้วยความที่มันสมัคร ID ง่ายนะครับคุณก็รู้นะว่ามาล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Gmail ก็ได้นะครับมันมาสมัคร ID ง่ายจริงๆนะเว้ย Cabal เนี่ย มันน่าจะหมดยากนะครับอยู่ที่จิตสำนึกแล้วกัน นะ โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะมีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน